ที่ The Grotto ซึ่งกินในถ้ำนะครับ เป็น sneak preview ลิงเขาบอกว่าลิงเนี่ยเคยเข้ามาแล้ว ลิงเขารู้วิธีเข้าแล้วตอนนี้คือเข้าเปิดประตูเองได้ และนี่ไฮไลท์
นี่ค่ะ ไปไหนคะ
ครับผม เรากำลังจะไปทานอาหารเย็นกันนะครับ หลังจากวันนี้ทั้งวันเราชิลอยู่ที่ห้อง สั่งอาหารมากินนะฮะ และตอนนี้ก็ได้เวลา 6:15 เวลาดินเนอร์ของเรา
ร้านนี้ข้างหลังแล้วใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่าวันนี้เป็นร้านอาหารไทยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูจะเป็นยังไง แต่ว่ามันก็อยู่ติดกับบ้านเราอีกแล้ว คือบ้านเราเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
นี่ค่ะ
นะ นั่นคือบ้านเรา
นี่ให้ดูวิวก่อนตอนนี้พระอาทิตย์ตกสวยมาก
เล่าให้ฟังต่อว่า
อ่า
กอตโต้ก็อยู่ติดกันแล้วก็มาทางนี้ก็จะมาเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ ชิลไปไหมยู นี่ค่ะ เขาว่าไก่ย่างส้มตำที่นี่อร่อยเราก็ต้องลองนะคะ อันนี้อะไรนะ
ยำปลากรอบ
ยำปลากรอบมะม่วง
เป็น
ส่วนอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ทอดมันกุ้งหัวปลี
อันนี้ห่อหมกกุ้งมังกรค่ะ อลังการมากอ่ะพี่ฟุ๊กแค่ดูก็อร่อยแล้วเนาะ
ครับ ใช่ คั่วกลิ้งหมูสับนะฮะปลาทรายทอดขมิ้น
อื ม ค่ะ
อันนี้อะไรไม่รู้
อันนี้
แกงส้มค่ะแกงเหลือง
แกงเหลือง
ใบเหลียงผัดไข่
ปลาเหลืองผัดไข่
ข้ามมาเป็นอะไรเนื้อ
แกง
แกงเนื้อย่างค่ะ
ลำไยชอบกิน
แล้วก็มีลำไยด้วยนี
โอ้ยฟังดูดีจัง ครับ
่ อันนี้นะคะเป็นกล้วยทอดไอติมวานิลานะคะ
ครับ
แล้วก็เซรั่มอันนี้เป็นอะไรนะคะพี่ฟุ๊ก
อืม เป็นฟลานนะฮะเป็นรสข้าวหอมมะลิ
ส่วนอันนี้ค่ะเป็นทับทิมกรอบนะคะ ข้างบนเป็นอะไรนะคะ
ไอติมมะพร้าว
ฮะ อะไรนะ
ไอติมมะพร้าว
เป็นไงพี่ฟุ๊ก
อร่อยอ่ะ มันเป็น เขาบอกว่าฟลานรสข้าวใช่ไหมฮะข้าว
ไอติมก็ข้าว
หอมมะลิ แต่ผมไม่ได้รู้สึกมันมีกลิ่นของข้าวอยู่ในฟลานเลยนะแต่ไอติมเนี่ย โอ้โหหนักมาก
หอมมาก
ไอติมนี่หอมปากเลยเป็นแบบ
เนี่ยลิชิมไปแล้ว อร่อยอร่อยใครมาแนะนำค่ะแนะนำเพราะว่าหาที่อื่นไม่ได้นะคะ
อันนี้อร่อย อืม อันนี้อร่อยส่วนอันนี้แปลกๆเลยที่มันกรอบแล้วอยู่ดีๆจะมาใส่อะไรมะพร้าวอะไรเนี่ยงง
ไอติมมะพร้าวไงกะทิไง
คือแทนกะทิอย่างงี้
ใช่ โอ้ใหญ่เบ้อเร่งเลยนะเนี่ย
ก็ได้อยู่นะ ก็มีความเป็นทับทิมกรอบอยู่แต่ว่า
ไม่ชินไม่ชิน
ไม่จีนอ่ะครับสรุปร้านนี้นะฮะ ถ้าใครได้มีโอกาสมาผมส่วนตัวนะชอบ lobster ห่อหมกสุด ในวันนี้เลยส่วนน้องลีชอบอะไรครับ
ลีชอบคั่วกลิ้งหมูค่ะ แต่ที่นี่มันจะไม่เหมือนที่อื่น มันจะมีลูกสตอค่ะ
ซึ่งมันคล้ายๆถั่วงอกใหญ่ๆหัวโตๆแต่มันโตมาก
มันคล้ายๆถั่วงอกหัวโต แต่ว่ามีกลิ่นสตอที่เบาๆหน่อย มันก็เลยทำให้ปากไม่ค่อยเหม็น
น้องลีกินหมดจานเลยอ่ะ
ลิชอบมากอ่ะ เพราะว่าปกติกินสตอแล้วรู้สึกว่าปากเหม็น อันนี้รู้สึกไม่เหม็นนะคะ
เดี๋ยวพิสูจน์หน่อย
<laughs> อีกอย่างหนึ่งขนมที่ควรจะลองคือ
ก็คือไอตัว ออกกล้วยทอด แล้วก็ไอตัว ข้าวอ่ะ
ฟลานข้าวกับไอติมข้าว
ฟลานข้าว แปลกดีจริงๆแปลกดี
มันหอมๆ เรามาทานอาหารเช้าในห้องนะคะ ก็เจอสิ่งนี้น่ารักมาก ขอบคุณพี่บัตเลอร์นะคะ แล้วก็จัดอาหาร เรียบร้อยตามที่สั่งเอาไว้นะคะ นี่ ขนมปังที่นี่อร่อยหลายอย่างเลยค่ะ
เราสั่งมากินในห้องอยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือ lunch ของวันนี้นะครับ มีข้าวไข่เจียวหมูกระเทียม มีคลับแซนด์วิช มีผัดไทยกุ้งลายเสือใช่ไหมน้องลี
ใช่ค่ะโหไข่เจียวดูฟูมากอ่ะ
เฮียปีนเข้าบ้านเฮียก่อนแล้ว มันปีนเข้าบ้านจริงๆ เมื่อกี้มันปีนเข้ามาอย่างนี้เลยอะแล้วมันก็เข้าบ้านเราไปแล้ว นี่ไง นี่ไง เฮ้ย โอ้ นี่มันสุดยอด
ตัวใหญ่มาก
อันนี้คือเอ้ยธรรมชาติกว่านี้ไม่มีแล้ว เห็นไหมเห็นไหมมันคาบอะไรมา เฮ้ยโอ้โห ทำอะไร
ชิว มาชิวไหม
นี่ไงชิลอยู่แล้วครับ
ใช่ชิวแบบไม่โดนน้ำ
<laughs> ตอนนี้นะฮะก็อาหารเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนอ่านเมนูผมบอกเลยว่ายากมาก เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรมันเป็นอาหาร Asian ซึ่งเป็น Asian ที่ไม่ค่อยคุ้น เช่นอาจจะเป็นอาหารมาเลอาหารพม่าอาหารเวียดนามมีครบทุกอาหารเลยเขาบอกนะฮะบางทีอ่านแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าคืออะไรแต่เดี๋ยวเรามาลองดูกันอันนี้ญี่ปุ่น แต่ก็เป็นญี่ปุ่น mix นะไม่ใช่ญี่ปุ่นแบบแท้ๆนะฮะอันนี้เป็นแบบวากิว roll ครับ
อีกเมนูนะคะ ข้าวหมกไก่ ของหวานนะคะ มีโรตีมีแล้วก็พลัมพุดดิ้งนะคะ น่าทานสุดๆ
นี่
เผอิญมันมืดนะคะ
บูราตา
นี่บูราต้าเป็นแบบบูราต้าเลย
อันนี้คืออะไรนะครับ
สเต๊ะลิลิตค่ะ
สเตลิสมันแปลว่าอะไรครับ
เป็นซีฟู้ดรวมอะค่ะ
ซีฟู้ดรวมย่างเนี่ยครับ
ค่ะ เอาไป grill อะค่ะ
อ๋ออย่าตกใจมันคือเฝอเนื้อที่ไม่ต้องเอาเฝอเอาแต่เนื้อลวก แล้วก็ลูกชิ้นเนื้ออันนี้คือชามที่เท่าไหร่น้องลีพูดสิ
สาม
อร่อยจริงๆอันนี้คือพีคสุดน้องลีสรุปไอ้ลิลิตนี่คืออะไรนะ
อันนี้เหรอคะ มันเป็นเหมือนซีฟู้ดสับ ย่างเสียบบนตะไคร้อะ
เขาบอกว่ามันมาจากบาหลี จริงไหมไม่รู้ เผื่อใครเคยไปบอกเราด้วยนะเราเคยไปแต่เราไม่เคยกิน อาหารเช้านะครับที่เขาเตรียมเอาไว้ให้นะครับ นี่ผมสั่งครับมีข้าวมันไก่ด้วยนะครับแล้วก็ โอ้ French toast ของหวานของผม ข้าวต้มหมู โอ้ มีไข่ปลาล่ำเลย นี่นะครับ นั่งอยู่จากห้องเราเลยนะฮะ ลิงเขาทะเลาะกันฮะ นี่เราเหมือนอยู่สวนสัตว์เลยครับ
พอเดินเล่นมาหน้าโรงแรมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของ1อ่าวนะคะ เขามี3อ่าวด้วยกันเลยอะค่ะ สวยมาก เดี๋ยวจะเก็บภาพให้ดูนะคะ
Babe, when I saw you for the first time, I knew we were destined to meet. 'Cause my
ก่อนเราจะเช็คเอาท์นะครับ เก็บวิวสวยๆ แสงดีๆ มาฝาก อันนี้คือหลังที่เราจะมาอยู่ระหว่างตอนนี้นะครับ เวลาเที่ยงจนถึงเช็คเอาท์เพราะว่าเมื่อกี้มีลูกค้ามาต่อนะครับ เราเลยย้ายมาห้องนี้ คือวิวจากห้องเรานะครับ มองไปข้างๆ ขึ้นไปบนเขาเลยนะครับนี่อันนี้คือ Deluxe Family Villa ชั้นล่างเป็นแบบนี้นะครับ ห้องแต่งตัว โอ้โห เตียงใหญ่มาก เป็น Deluxe Family จริงๆ นอนได้ 4 คน แล้วก็มีอ่าง มี shower นะครับ ดีงามนะฮะ ห้องน้ำแยกมาอยู่นี่นะครับ เดินขึ้นไปชั้น 2 ครับ โอ้โห นอนได้ 6 คนเหรอที่นี่ ก็มีห้องน้ำอีกอะไม่ค่อยอร่อยหรอกนะ ก่อนกลับก็ต้องมาสั่ง นี่ครับ อร่อยจะต้องก่อนกลับต้องย้ำฮะ
อืม
อะไรฮะ โรตีแบบพิเศษ ปกติเขาจะม้วน
ใช่ค่ะ
เราไม่ขอม้วนเราชอบแบนๆ
เราบอกเขาว่าอย่าม้วนนะคะอยากได้แบบบ้านๆ